จุดที่น่าสนใจคือวัดค้างคาว ประเด็นก็คือการลากที่เมื่อกี้นี้ณัฐวุฒิกับน้องตองใช่ไหม
ค่ะ
ทดสอบกันเนี่ยมันมีผมติดจริงๆเพราะว่าในศพเจอ ใบไม้แห้งติดอยู่ที่ผมแล้วก็ที่หลังซึ่งถ้าจมไปก้นเจ้าพระยาเนี่ยมันติดได้ยังไงเพราะดินมันก็ไม่มีใบไม้แห้ง
ค่ะ
และปรากฏเราลองลากใบไม้มันติดผมได้จริงๆ
เราลองดึงน้องเข้ามาดูไปดูครับภาพตอนนี้ ให้น้องตองค่อยดึงเข้ามานะครับ น้องว่ายน้ำเป็นนะครับแต่ว่าเราแค่อยากจะดูว่าใบไม้ยังอยู่ในเส้นผมแล้วก็ตามตัวหรือไม่นะครับแต่เท่าที่ดูนะตอนนี้ถ้าผมบรรยายตามเนี่ยต้องบอกว่าใบไม้บางส่วนเมื่อกี้ที่เราแกะออกมาเนี่ยลอยอยู่ผิวน้ำเยอะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ค่อยๆเดินขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมแค่น้องค่อยๆเดินขึ้นมาเห็นไหมครับด้านหลังมีเศษใบไม้แห้งใบไม้สดยังติดอยู่ครับคุณผู้ชม อันนี้คือข้อสมมติฐานกรณีที่มีใบไม้ติดตั้งแต่บนบกลงไปในน้ำถึงแม้จะมีเยอะแค่ไหนนะครับสุดท้ายก็ยังมีจำนวนที่พอจะเห็นได้อยู่อ่ะกลับมาดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้เราดูไปแล้วรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมนี่ใบไม้เน่ายังอยู่ครับใบไม้แห้งก็อยู่นี่ใบไม้เน่าคือตัวนี้นะคุณผู้ชมนี่คือใบไม้เน่านะฮะใบไม้แห้งแต่นี่คือใบไม้สดมาเป็นลักษณะเป็นกิ่งเลยนะคุณผู้ชมก็ยังอยู่พันอยู่กับเส้นผมของน้องอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะตามด้านหลังอันนี้คือพอมันไม่มีอะไรที่มันเป็น body ที่มันจะเก็บไว้ได้นะครับมันก็ทำให้มีแค่พวกเศษยังอยู่นะครับ